ไอ้แจ็ควิ่งเส้นนี้เราวิ่งเส้นบนนี้แล้วก็มาเจอกันนี่ ไอสัตว์กูหลง เดินไกลแก ดู
นี้มาได้นะครับ ดูกลับถึงบ้านหรือเปล่า
อะไรนะมาเป็นคัน
กลับเป็นซาก
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ เรามีนัดกันนะครับ ไปทริปนะครับกำแพงเพชรนะครับ ไอ้เหี้ยทำไมดิเฮีย ไอ้วันอะไรวะ
วันนี้นะครับพบกับ One Day Trip นะครับอันนี้นัดกันกี่โมงครับเนี่ย
นัดตอนแรกตี 2มาตี 3เดี๋ยวได้ออกตี 5กูว่า เฮีย
มึงตื่นแต่กี่โมงอะ
กูตื่นแต่เที่ยงคืนไอ้เฮีย
ตื่นเต้นนี่เฮีย
โพสต์ซะอย่างเท่ไอ้ฉาดหน้าเฟซอะ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะฮะรอทีมงานบ้านใหม่กรุงทอง นี่ไปกับรถอะไรเนี่ยวันนี้
แลมโบกินี่
ลัมโบกินี่ ก็เดี๋ยวก็ ทีมงานมาครบนะครับเดี๋ยวก็ ออกเดินทางกันครับมากันแล้วครับชาวแก๊ง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
มันอาจจะช้าไปหน่อยแต่ได้หลงกันครับ
ที่มันนอก ไอสัตว์มันรู้ทางแล้วไปกันมั่วมันไม่รู้ทางมันก็เขียนมั่วอีกแล้ว
เอาเลยเหรอเนี่ย
ก็ เติม
โอ้โห
เติมมันหมดเติมตลอด
ตอนนี้ก็ได้หลงเป็นที่เรียบร้อย พัดพลาด
หลงตั้งแต่ลานกระบือ เขี่ยยังไม่ทันถึงไหนเลย
ให้กูนำมากูก็ไม่รู้เรื่องทาง
เอามึงไม่รู้เหรอ
กูไม่รู้ กูถามไปที่นี่แล้วบอกตรงไปตรงไปกูว่าตรงไปเนี่ยเป็นไงล่ะตรงมึงอ่ะกูก็สาถาม
เหมือนกึบ
ตรงไหนตรงไหนนะตรงไปเลยตรงไปเลยอย่างนั้นอ่ะ
เราอยู่ตรงไหนนะเพื่อน
เราอยู่นี่
กล้วยแจ็ควิ่งเส้นไหน
ไอ้แจ็ควิ่งเส้นนี้
เส้นล่าง
เราวิ่งเส้นบนนี้
มาเจอกันตรงกลาง
แล้วก็มาเจอกันนี่ ไอสัตว์กูหลง
ตอนนี้ก็ถึง แยกอะไรวะแยกไฟแดง
ไอสัตว์แยกวุ่นวายเฮีย
มาเจอกันแล้ว พี่เขาจะมาปล้นปั๊มผม
ไอ้ควายมาตัดอ้อย
ไงไอ้โบ้บอกไปดิว่าเมื่อกี้เรามาทางลัด
เมื่อกี้มาทางลัด
เปิดหน้าดิเปิดหน้าดิเขาก็ไม่รู้เองโอ้โห
นี่มาเที่ยวครับ
ใช่บอกไปแล้ว เราต้องต่อเนื่องจาก
ถึงไหนแล้ว
เราต่อเนื่องจากหน้าเซเว่นเมื่อกี้ ว่าไอ้ที่แยกกันไปสองทางอ่ะอันนี้ได้มาจบกันแล้ว
อ๋อได้เจอแล้วครับ พวกมันหลงกันผมไม่หลง
แก๊งนู้นแก๊งแก๊งฝั่งนู้นใครนำวะใครนำทีม
หัวเรือ
หลงไปทั่วมั่วไปหมดครับ
ใจครีมพี่โบ
ขิงไม่คนนะครับคน
ไม่อดแน่นอนครับนี่คอนเทนต์เลย
รอบนี้มาได้นะครับเดี๋ยวดูกลับถึงบ้านหรือเปล่า
ถ้ามาเป็นคัน
กลับเป็นซาก
กลับเป็นโค้ง งานนะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะฮะ อันนี้ครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าตรงนี้ครับ เป็นตลาดเช้านะ แวะซื้อข้าวเหนียวเสบียงพอดีมาเจอกับแก๊ปฟู้ดนะฮะ นี
ไว้ส่งของร้าน่นี้
เคยเห็นกันว่า กูก็บอกว่าเขาไปกลับไปเช้าเย็นกลับ แล้วมันเอาลังมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไว้แบบ
ไอ้เวลาทีเขาไปนอนค้างแม่งเสือกไม่เอาไป
กูถามจริงมึงเอาอะไรมาเนี่ย
กระติกฝังข้าวฝัง
กระติกมีอะไร ใส่อะไรไว้
ลง
เอามึงเอามาทำเหี้ยอะไรให้ ไม่อ่านแชทไม่อ่านอะไรเลยอะ
เช็ดแค่ เบิดแดงเช็ดแค่
ไอ้เหี้ยถ่ายแล้วถ่ายกันนี่โอ้ยตามเหี้ยอะไร
เออ รุ่นนี้ไม่มีหลุดการหนีบอะนี่
นี่อย่างเดียว
แก๊กไปไหนเนี่ย
ไปมั่วทั่วไปหมด หลงไปหมดตอนเนี้ย
คิดว่าสภาพรถนี่ถึงข้างบนไหม
เดี๋ยวก็กดเนต้าแค่นั้นแหละ
มีรถใครว่างเปล่าวะ
ไอ้เต่าไง โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะฮะเดี๋ยวเจอกันหน้าอุทยานนะครับผม เป็นไรครับเนี่ย
ดูน้ำมันเครื่อง
ฮะ
คอนเทนต์
เอาอีกแก้ว
ดูเยิ้มทั้งตัวตอนนี้บอกแล้วว่าไม่แรงแต่เล้าหรือเล้าหรือ
แล้วหรือ
ลืมปิดฝาน้ำเครื่อง
ลืมปิดฝาน้ำมัน มึงขี่มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เอ้ยตั้งแต่ปั๊ม
ลืมปิด
นี่ไม่ได้ถ่ายได้แห้งได้ไงก็ไม่รู้
กลัวไม่มีคนเป็นไงครับตอนนี้
บอกแล้วว่ามันเล้า
เนี่ยถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงละ กำลังจ่ายนี้อยู่
ครับ
แล้วค่าเข้าอุทยาน
ทางเข้านะครับ ข้างบนนี่อย่างสนุกเลยขี่ขึ้นไปนี่อาจารย์คิง
ถึงแล้วครับ
นี่ของจริงมันอยู่ระหว่างทางนี้ขึ้นไป
ของแท้
รอชมนะครับ
เรากำลังขึ้นช่องเย็นกันอยู่นะครับผมโค้งเยอะมาก รอด้วย ปล่อยให้ไปก่อนเดี๋ยวไปแซงข้างบนเดี๋ยวไปดูปล่อยให้ก่อน ไอ้แกเดินไกลแกดู กูบอกแล้วอย่าทำรถแรงอย่าทำรถแรงขึ้นไม่ไหวโอ้ย กูบอกแล้วอย่าทำลูกโตมาเป็นไงไรสัตว์ ลูกโตโบเต็ม โหเหม็นไหม้กบเลย
ว่าเรานอนตรงนี้ไหม
สู้ครับผมอีกไกล
ไม่วิ่งเข้า
ฮะ
ไม่วิ่งอ่ะ
จอดเยี่ยวเมื่อกี้นี่ตรงนู้น
อ๋อ
จอดเยี่ยวไงแล้วเฮียมันบิดหนีกูขึ้นมา
โอ้แกล้ง
แกล้งกู
ใครบอกขึ้นไม่ไหว
โอ้โห
เจอแกล้งนี่เอง
แกล้งสบาย
ไอ้ช้างแกล้งไอ้โบ้ไหมวะ
ไอ้เหี้ยมันทางมันชัน
สรุปขึ้นไม่ไหวแล้วบิดหนี
รถมันขึ้นไหวแต่ขบวนวอด
นี่ ทำไปเลยทำไปเลย ตอนนี้ถึงจุดชมวิวกิ่วกระทิงนะฮะ
กิ่วกระทิงครับผมนี่เราแวะกินข้าวเช้ากัน
อ่ะมาเด้อมาเด้อ <laughs> มาเด้อมาเด้อโอ้ย
หากินข้าวไปกัน
อันนี้อะไรมากินนะไหนบอกหน่อยดิ อุ้ย
กี้แล้วก็หมูยอครับ
เยโด ของใครเนี่ย
ผมจะมานิดหน่อย
<laughs> ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะ
one day trip one day trip เฮ้ยมากินข้าวเฮ้ย กินข้าวกินข้าว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับบ้านรักไทยครับ
ไม่ใช่สัตว์โมโคจูน้อย จังหวัดอะไรครับเนี่ย
นครสวรรค์ครับ
<laughs> กำแพงเพชร ไปพาไปดู
สวัสดีครับผมเจอแล้วเอ๊ะไม่ใช่เจอแล้วถึงแล้ว
อยู่ไหนนะ นู่นเลย ถึงแล้ว
ถึงนี่ครับจุดชมวิวโมจู
ไอ้ต่อจู
ซอยจุไม่ใช่
โมโคจู
โมโกจูน้อยตอนนี้กำลังถ่ายรูปนี่นะครับ จุดถ่ายรูปจุดชมวิว
เป็นไงครับพี่โบ
วิวสวยมากครับผม
ครั้งแรกวะเนี่ยที่มา
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเลย
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้แบบขี่ขึ้นมานี่เย็นตลอดทั้งทางเลย
เย็นเย็นบรรยากาศดี
ใช่ บรรยากาศ
อากาศแบบ
หนาวแล้ว
ดีหนาวขี่มา100 กิโลเครื่องเย็นเจี๊ยบเลย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ขี่มา100 กิโลเครื่องเย็นเจี๊ยบเลยเป็นน้ำแข็งเลยเครื่อง
แต่เครื่องหรือตู้เย็นวะแต่ปกติไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาพี่โบเขาก็จะเดินฮะนี่จากช่องตรงนู้น
นู่น
จะเลาะสันเข่าลงมา
มีขอบอยู่อะเห็นป่ะเห็นทางป่ะ
เออจะบอกว่าล่องมึงอะ
นั่น เออ
ล่องมึงเนี่ยน่ะตรงนั้นอะ
ลองกูดิ
แล้วไอ้เต่าอะล่องนู้นมันอะ
นู่นลองใหญ่นู่นนู่นเต่าไม้ป้องนู้น
เออว่ะ <laughs> ว่าเติมมากอ่ะ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะพามาเจอครับคนที่เชี่ยวชาญนะครับสำหรับที่นี่เลยนะครับมาบ่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับผมโอเคครับ
กูไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เทียบทมันต้องไปกูเพลงนี้เลย
นี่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 
แอกที่หายสัตว์
นี่
ไอ้เหี้ยพี่ตู้ไอ้เหี้ย
นี่
เราทั้งวันพันไม่แปลงไอ้สัตว์
ถึงแล้วนะครับ
อันนี้
ช่องเย็น
ถึงแล้ว3 จุดนะที่เรามาอันนี้เป็น
ใช่
จุดสูงสุดข้างบนนะครับ
สูงเหมือนกันนะสูงเอาเรื่องเลยแหละ ไกลเหมือนกัน
คุยใคร
ไม่รู้อะ
ไม่คุยกับกล้องดิ
เอาเหรอ <coughs> บรรยากาศดีครับ คุ้มค่ากับที่เราอดนอนกันมา วิวสวยมาก
2,000 กิโลนะครับ
อยากให้มาเที่ยวกันครับผม
จากพัทลุง
พิษณุโลก เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักกันนะครับ ไปตรงไหนเอาตรงไหนดี
ตรงนู้นนะ นี่นะครับจะพาไปดูจุดชมวิวนะครับภูสวรรค์ นี่เป็นทางขึ้นนะฮะ ดูเส้นทางที่มาเฮ้ยรองเท้าเขาดีจริงๆ โอ้โห มึงซื้อร้านไหนวะ ไงจากคิง
ยอดครับ ไม่ได้ใส่รองเท้า Converse เหมือนครับผมก็เลยวิ่งไม่ได้
โอ้โห รองเท้าเขาดีจริง บอกตรงไม่ไหว เกาะหินไว้ก่อนดูวิวข้างหลังนี้ โคตรสูงไอ้เต่าไม่กลัวมั้งเหรอวะ ดูโอ้โหมันไม่เคยกลัวความสูงอะว่ารองเท้ามันดีด้วยแหละถึงมั่นใจอะ
มันน่าจะเรื่องดีอะ
แต่สูงจริงขาสั่นเลย ขากูสั่นแล้วกูลงไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้คิงรอกูด้วย ไปแล้วไปแล้วลงแล้วไม่ไหวของตรง
รองเท้าพี่โบวิ่งมั่วทั่วไปหมด
ถึงแล้วครับน้ำตกของลาง
มีน้ำให้เล่นด้วยเดี๋ยวพาไปดูเฮ้ยแต่เขาว่าไอ้เต่าดำน้ำอึดนะ
3 วัน 3 คืน
ดำน้ำนะ
ถ้าไม่ติดว่าไปกลับใน3 วัน 3 คืน
อากาศนะครับ
กินข้าวกัน
กินข้าว
กินข้าวกลางวันก่อน ไปกินข้าวกลางวันครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาแหละเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้วกินข้าวกันก่อนนะครับช้างมา กินกับข้าวกันนะครับ สภาพแต่ละคนนะฮะจากตี 1ตี 2เมื่อคืนนะฮะเนี่ยฮะ เมื่อเช้าเรามาจอดตรงนี้ตอนกี่โมงอะ6 โมงอะตี 5หรือ6 โมงอะ
6 โมง
สภาพแต่ละคนครับ
แย่จัด
ตอนนี้
ดูจากสภาพ
เราก็เราจะกลับบ้านมาถึงเกินครึ่งทางแล้วทางกลับบ้านเหมือนแบบว่าทริปขี่รถอะ
จริงๆก็บอกแล้วว่า one day trip
เป็น one day trip
ทริปหน้าขอแบบ one day ไม่ต้องทริปนะนอน
เฮ้ยแต่จานช้างจบทริปนี้จานช้าง เลี้ยงพันนะ
บอกให้เมียกูได้ดูอีกแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยกินก่อนคลิปออกที่หลังเมียงไม่รู้หรอก
ใช่เมียกูไม่รู้เลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้ชิปปั๊มน้ำมันนะสิ
ดูแล้วอยู่ตรงไหนวะ เออยังอยู่กำแพงเพชรอยู่เลย
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่กำแพงเพชรครับเพื่อนเพื่อนผมเจอนะคู่ครับเด็กปั๊ม
แต่งตัว
ในตู้ถังเบียร์นะใช่ปะโป้สเปคนะ
ง่วงชิบหายบอกเลยทริปเนี้ยเพลียแดดเพลียลมเจอฝนด้วยทั้งฝนทั้งลมทั้งแดด
แดกเครื่องดื่มจนเบลอร์แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาให้สุดอ่ะบอกเลยเอาให้สุด ดูทีมงานครับทุนภาพพวกเรา ทีมงานเดิม อะ ยังไงต่อ
ไป
เราเดินทางต่อ go to บางระกำพิษณุโลก
และแล้วนะครับเราก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทริปนะครับ one day trip ใช่ปะคุณพูดถูกไหมเนี่ย one day trip ของเรานะครับได้จบลงนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ไปเที่ยวนะครับ วันว่างๆเด็กบ้านนอกนะครับ วันนี้ก็ไปที่ไหนนะกำแพงเพชรครับไปช่องเย็นแล้วก็น้ำตกคลองลานครับ
กำแพงเพชร ติดตามชม
วันหยุดของพวกเรานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับทริปหน้านะครับ ติดตามนะครับว่าเราจะสัญจรไปที่จังหวัดใดนะครับอำเภออะไรและที่ไหนนะครับ
ทริปเป็นทริปที่แพงมากสำหรับเต่านะ
ใช่
วันนี้ก็น้องก็เสียโทรศัพท์ครับ iPhone 15 เป็นหนึ่งเครื่อง
ใครเจอก็ช่วยเก็บให้ด้วยนะ
ของน้องก็จะเป็นหน้าจอเป็นน้องแนทนะครับเขาตั้งน้องแนทไว้
เอ้ยเป็นไรอ่ะโอ้ใส่รองเท้านี่ใส่รองเท้าเดินหล่อเลย เดินปกติไม่ได้เลย
ฝากเก็บโทรศัพท์ไปด้วย แม่งเดี๋ยวทริปหน้าให้ไปเอาคืน
ทริปหน้าเจอกัน
bye bye จู